จ้ะเดี๋ยวเราจะไป กู้ มองที่เราใส่ปูไว้นะจ๊ะเนาะ ไม่เห็นเลยป้าปาอยู่ไหนล่ะ ป้าปา Where you put? ไปจ้ะ ปึ๊บ กู้ก่อนจะกลับบ้านจ้ะแล้วตอนนี้เราจะเอาต้มมันออกนะคะ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลง เราจะไปกู้อะไรที่เขาใส่ไว้นะคะ จะเป็นยังใส่ไว้นะจ๊ะเนาะ จะบรู้ว่าตรงนี้ ใส่หอใส่แล้วนะคะ มาลุ้นกันมื้อนี้จะได้จักโตจากวันใด ไม่ใช่เจ๊เฮา how much they have egg แปด ประมาณได้แปดโตจ้ะปล่อยไปสองโตนะคะมื้อนี้เฮากัน
Yesterday we have eight.
จะมาลุ้นกันอีกมื้อนึงจ้าว่าเฮาได้จักโต ตีว่าประมาณ12โตนะ ก็สิให้เบิ่งเนาะ
Monday say song, I say 7, I say 12, and you say
12 I said 12 also.
I say 11.
โอเค
But then I
โอเค ขาดทุนเฮาจะต้องหันจ้ะพี่น้อง โอ้ no.
ถึงแล้ว นี่เด้ You take hands กะไหน
Forget.
นั่นเห็นบ่
You see
ไหน
Huh?
Why not put inside there?
<laughs>
อ๋อพ่อใหญ่ลืมอันจ้ะถุงมือ หืม Yeah. <laughs> ไปแล้วโอ้โอ้ heavy heavy มาก
Turn around.
โอเคหนักหนักพี่น้องลุ้นจ้ะ จะได้กี่แต่ว่าเจ้ามากเนี่ยมาพายยัก
After I must put it here.
โอเค More heavy because you put long, because you put long today.
Seems longer.
โอ้ยเรียปูเยอะมาก
Yeah,
เยอะมากจ้ะ Only one one
No,
and one more.
rope. What about inside rope?
โอ้ พี่น้องปูอะไรคือป๊าด
Yes.
Also อันนี้ได้อันน้อยได้สามอันใหญ่จ้ะ
I must do this one today, but this one <laughs>
โอเค Three, this one and this one have many. <laughs> ตายเลย โอเค เอาจ้ะขอไม่ได้นั่งเลยโอเคจ้า จับปูค่ะ โอ้
Take it little bit more inside this place.
โอเค This one.
Like that.
โอเค ไป
See big?
Yeah, big one. This one more big, number one นี่
Yeah.
มันจะโตหนึ่งสอง This one small, must go away. This one small. หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
Same pla.
เจ็ดแปดเก้า10 11 12 12 12. Yay, I win.
I win first.
I win first. <laughs> เย้ป๊าป๊า วันนี้ ตีกะถ่ายทำบรรยากาศใต้น้ำให้พี่น้องได้รับชมน้ำเนาะค่ะเพราะว่า ตรงนี้น้ำเพิ่นใสแห้งจ้ะพี่น้อง ติ๊ก
Yeah.
เนี่ยติ๊กก็เลยอยากให้เห็นข้างล่างเนาะเห็นบรรยากาศนะคะ มื้อนี้ก็เปียก เปียกแต่ก็คุ้ม เนาะจ้ะ โอ้ย เล็กน้อยสิดีใจนะคะนี่ this one really big 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 only one inside 12เนี่ย
Yeah.
เอาโซ13 14 15 15 15โต เดี๋ยวก็ไปเช็คกันนะคะว่าตอนหน่อยเฮาก็จะบ่เอานะ เพราะว่าเฮาต้องเอาเพิ่น
But if you let them stay 2-3 days, this one's gonna be full.
กลับคืน อ๋อ yeah ฝุ่นก็ can come up หรอก
Huh?
because we small boat we have small boat.
Oh. Am I gonna have bigger?
โอเค เดี๋ยว next time เขาก็จะใส่อีกจ้า แต่ว่ามื้อนี้เขาจะกลับบ้านแล้วค่ะ เนาะ จ้า ไปเลยนุ่นค่ะ แคมปิ้งอยู่หัน น้ำใสใสจ้ะ ปูก็เชยชม เนาะ ข้างล่างนี่แนมเห็นฮอด สรรพสิ่งจ้ะ เห็นฮอดปูแลน ดุบดุบอยู่ โอ้ยใสแห้งน้ำ ทะเลสวยมาก อย่างมันนี่ถ้าเจ้ามาตกปลาอยู่นี่นะเอ้ยตกปู ไม่ใช่ตกปลา สวยเนาะ ดูสิ อยู่จะไปไหนแล้วฮะ โอเค
You not need to put them for now?
เอา I put some for now. Put them here, them here. เฮาสิเอาเพิ่นใส่ในถังในตะแกรงใหญ่ก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเขินไว้บนบดเพิ่นจะตายจ้ะเบิ่งย้อนเนี่ย
Huh?
This one big more than anyone. ลองดู
This one big also.
Also big. เดี๋ยวเราค่อยจะตอนจะกลับค่อยจะมาเลือกว่าตัวใดเพิ่นน้อยเราจะปล่อยเพิ่นกลับคืนจ้ะ ปุ๊บ Come on ระวังขานะขาจะหัก เพิ่นบางตัวก็มีไข่น้อยๆจ้ะแต่ว่าบ่ได้ใหญ่ มึง มึง
Look this guys.
I scary.
Yeah.
<laughs>
Scared about this.
โอ๊ย โอ้พี่น้อง ตอนกลับก็จะ อันนี้เนาะ เอากลับเบิ่งเด้อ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 ปูมันนี่มานจ้ะ ประมาณ15ตัวนะ เอาไว้ตรงไหนป้าตรงนี้เหรอ This one.
Maybe.
Oh. โอ้ย
It's watching, so it will go underwater.
Yeah, water gonna go up.
But now they can move.
อืม
Babi guma.
มันจะเพิ่นแห้งแล้วจ้ะเพิ่นเริ่มแห้งแล้ว
Then you like lick this and listen if I have food inside.
Oh. Yeah. กลับบ้านกันแล้วจ้ะ
This one only have one claw.
This is my mama. ฮะ
Only have one.
อ๋อนี่เด้อ Maybe someone take them before and they take away.
Yeah, they fighting, you know.
อ๋อ
Because
ดูสินี่ได้แล้ว จ้ะ
this one almost dead.
ปลามาแค้นค่ะ ที่เห็นเป็นฝูงเลยจ้ะ โอ้ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว
Oh, not
ฮะ
mackerel.
อะไรอ่ะ
Torsk.
โทษ โอเคอะไรก็ได้
Yeah, big torsk.
โทษโทษโทษตัวใหญ่ไหม โทษโอเค
Let me how many pla here if they have but mackerel.
เดี๋ยวไอซีมาแคลนมินี่
Yeah.
โอ้ปลาทดจ้า ตัวใหญ่ได้ยอด big size อยู่เด้
Ah.
หนึ่งตัวเดี๋ยวตีตก
Mean how this lek stay here.
มาแคลนจ้ะ โอเคจ้านี่ค่ะ อันนี้เป็นแนวแกะปูเนาะ อันนี้สำหรับหนีบขาปูจ้ะ อันนี้ แล้วก็อันนี้เราจะแกะเอาเนื้อเพิ่นนี่ค่ะ เราจะแกะเนื้อเพิ่นเนาะนี่แกะเนื้อเพิ่นออกมาสิจ้ะ อันนี้ตีจะไว้แคมปิ้งนะคะ เวลาไปแคมปิ้งเนาะ จะได้ตกปูมาจะได้แกะกินง่ายๆจ้ะเดี๋ยวตอนนี้เราน้ำคลุกน้ำต้มอยู่ค่ะ เพราะว่าจะได้ตันปูค่ะ นี่จะปูที่เท่าต้มมาเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ต้มเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นจะตายเนาะ อันนี้เพิ่นก็เริ่มตายแล้วจ้ะ เพราะว่าพ่อใหญ่บอกว่ามันต้องอยู่แบบน้ำแบบเย็นๆจัดๆนะคะ มันจะบ่ตายเนาะ อันนี้เพิ่งเอาขึ้นจากไอ้ทะเลนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านตอนนี้ก็เหย้าตายไปแล้วจ้ะ อันนี้ปลาที่เฮาตกมานํค่ะติดจะเอาไว้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะจ้ะใครนี่ฮะ ใครมารอกินปูเนี่ยเพิ่นกินปลาไปแล้วจ้ะ ตัวหนึ่งตีตกมาตีก็เอามาต้มให้เพิ่นกินนะคะ แต่ว่าฟักกะลิกบ่เห็นจะไปไสแล้วจ้ะเอิ้นนะเอิ้นนะเฝ้าบ้าน กลับมาให้แต่นอนอยู่โซฟาค่ะเอิ้นนะเฝ้าบ้าน ต้มแล้วค่ะ
Vær litt forsiktig lell.
Har ikke kloen.
เห็นไหมอู้ยใหญ่มาก
Heller kjempestor.
Oi, for ei stor klo!
โอ้ใหญ่ <laughs>
Put this one inside, gonna be full.
โอ้เต็มแล้วอู้ <laughs> มันจะต้มแล้วค่ะโอ้ย
Passa, passa, passa. Pappa brente.
นี่จ้าเราจะมาทำความสะอาดเห็ดเนาะเอ้ยไม่เห็ดเพิ่นว่า ปัดเอ็กเซเห็ด
เห็ดปู
ปูจ้าอันนี้เพิ่นมีไข่นะคะตีกระจัดแกะใส่ อันนี้นะคะแกะใส่แบบนี้เนาะแล้วก็แกะแล้วเราจะเอามาใส่ในนี้เนาะค่ะแล้วก็เราจะแรปเนาะแช่แข็งไว้ค่ะแล้วก็ยามเราจะกินเราก็ออกมานะคะใส่ชีสเนาะจ้ะแล้วก็บ่ได้ปรุงเนาะจ้ะก็กินกระสันเลยแซ่บโอเคนี่จ้ะนี่น้ำมันเพิ่นเอ้ยไม่ใช่ไข่เพิ่น
<laughs> น้ำมันไก่
น้ำมันไข่ใหญ่มากเหมือนจะปู how many ปูนี่ one two three four five six seven แต่กำลังได้อันเดียวเดี๋ยวใหญ่ค่ะ
Later in year they have much more inside.
พ่อใหญ่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันอากาศมันมืดกว่านี้นะคะ มันจะมีเนื้อเนาะ I think on this one you can have two.
Ah, we gonna have more. But later in year you fill up one shell like this for song
Song crab.
And because then you have this kiao.
I don't want to care.
Yeah, but kiao tastes good later.
Okay.
Because it's hard. So you can take this out from here, this side, you see?
Mm.
Here. Take it out from this side. Other side.
เดี๋ยวอยู่หม้อหนึ่งเลยจ้ะต้มอยู่ยังไม่ได้สุก อันนี้เราก็จะให้ไปนำกินไปนำมันสดเนาะมันแซ่บอันนี้ก็สิเขาก็จะใส่อันนี้นะคะใส่ butter เนาะแล้วก็จะใส่ชีสข้างเทิงนะข้างบนเนาะแล้วก็ใส่อะไรนะ
Oh, I have plenty. You see?
จ้านี่ค่ะเป็นปูที่เฮาแกะนะคะแกะเอาเนื้อใส่แล้วเนาะ ตีแกะแล้วว่าเมื่อคืนนะคะ ตีก็เอาใส่ช่องแข็งไว้เลยค่ะ แต่บ่ทันได้ถ่ายเนาะ ตีก็เลยจะมาสรุปคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ว่าหอย เอ้ย ไม่ใช่หอย อันปูนะคะ ที่เฮาเก็บมานะจ๊ะ ที่เฮาตกมานะคะ ดักมานะจ๊ะ ที่เอามาแกะเนื้อนะคะ แล้วก็จะแช่แข็งนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นโตตีก็แช่ไปนะคะ ยามเผื่ออยากเอามาเฮ็ดกับข้าวเมนูอื่น เฮาก็จะได้เอาออกมาเนาะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ แกะได้ก็แค่นี้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ตีก็สรุปคลิปให้พี่น้องได้จบไว้แค่นี้เนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวคอยรอลุ้นรอติดตามกันอีกเนาะค่ะเนาะ ว่าตีจะมีคลิปหยังให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเนาะค่ะ ส่วนเห็ดยังบ่ได้ออกเด้อจ้า รอแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปวิดีโอนี้ตีขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ